รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง ของนายสมศักดิ์ พูลรอด ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหอยเทพเทวัญ วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อัตราเงินเดือนขั้น หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ดังนี้ หนึ่ง ด้านกำหนดนโยบายบริหารจัดการศึกษา ได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ของโรงเรียน จัดระบบประเมินคุณภาพการศึกษา และนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนาคุณภาพด้านการศึกษา ได้ดำเนินการตามนโยบายจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ตามช่วงชั้นคือ ประถมวัย มีวินัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออกเขียนได้ อาร์ ที เอ็น ที เพิ่มขึ้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ใฝ่เรียนรู้ โอเน็ต เพิ่มขึ้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีทักษะอาชีพ โอเน็ต เพิ่มขึ้น ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดอบรม ประชุมชี้แจง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียน ตั้งแต่การวางแผนการเรียนรู้ การลงมือปฏิบัติ ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ตามสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในรูปแบบการเรียนการสอน ออนไลน์และออนแฮนด์ ได้พัฒนาวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ในรูปแบบการอบรมออนไลน์ ผลสัมฤทธิ์ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปรียบเทียบผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที และร้อยละของผลต่างระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละ สี่สิบสี่จุดสามสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสี่สี่ เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ความสามารถทางด้านภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ ห้าสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เพิ่มขึ้นร้อยละ ห้าจุดศู ศูนย์
รวมความสามารถทั้งสองด้าน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหกหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดสองสอง เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดห้าหก เพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษาตลอด หก ปีย้อนหลัง
สาม ด้านการบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา จัดสรรงบประมาณในสถานศึกษาตามหลักเกณฑ์ ขั้นตอนการจัดสรรงบประมาณ ตรวจสอบกรอบวงเงินงบประมาณที่ได้รับ วิเคราะห์กิจกรรมตามภารกิจงาน แผนงาน โครงการของสถานศึกษา เพื่อจัดลำดับความสำคัญและกำหนดงบประมาณ จัดทำรายละเอียดแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับวงเงินงบประมาณที่ได้รับ ขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา การเบิกจ่ายและการอนุมัติงบประมาณ จัดทำแผนการใช้งบประมาณรายไตรมาส โดยกำหนดปฏิทินการปฏิบัติงานรายเดือน ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ เบิกจ่ายงบประมาณต่างๆ ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติงานประจำปี ดำเนินการจัดสรรเงินเยียวยา ลดภาระผู้ปกครองนักเรียน คนละ สองพัน บาท โดยจ่ายเป็นเงินสดครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ ด้านการประเมินตนเองและพัฒนาวิชาชีพ เป็นผู้บริหารในฐานะผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษาจากคุรุสภา ได้ผ่านการอบรมการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ผ่านระบบประชุมทางไกล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติ การพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์สำหรับครู สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า ผลงานอื่นๆ เป็นที่ประจักษ์และการยอมรับระดับเขตพื้นที่ ระดับสพฐ ระดับกระทรวงศึกษาธิการ และผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของสพป.ขอนแก่นเขต ห้า สพฐ กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์เครือข่ายบูรพา ตามคำสั่งที่ สองหนึ่งหนึ่งทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการจัดทำข้อมูล รายละเอียดประกอบการย้ายผู้บริหารสถานศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ตามคำสั่งที่ สองเก้าหกทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการจัดงานมุทิตาจิต ข้าราชการที่จะเกษียณอายุราชการ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หน่วยอำเภอหนองเรือ ได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบให้อยู่ในสภาพดีสวยงาม ปรับปรุงบริเวณอาคารสถานที่ให้ร่มรื่น สะอาด สวยงาม น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ได้ประสานของงบประมาณจากมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อจัดหาถังน้ำดื่มสำหรับผู้เรียน